บายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคู่ทุกคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศพี่น้อง วันนี้ซอกกึมก็มา หาน้องเขาเนาะพี่น้องเห็นในคลิปหลายๆคนก็อ้าวคือว่า เห็นแต่เก่าก็คือว่า ปกติอยู่เพื่อเป็นในนั้นบาดนี่ สบายดีเด้อน้อง อ้าจื่อเสยเด้ คือจื่อเฮาบาดนี่เจ๊กึมว่ะ
เขาไม่ได้ไปบวชเลยไปว่าได้ค่าสูบ
นั่งลงนั่งลงบ่เป็นหยังนุ่งสื่นดีๆนั่งลงเออ โอ้ยบทเห็นลายมือคือเป็นอันนี้นี่ฮะ คือเป็นอันนี้เพิ่นคือใส่โซ่ไว้
ไปสู่แล้ว
เป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง
เป็นยังยานทำไปที่
ยันเจ้าไปตัวที่บ่
ไปบ้านนาผู้คนไหน
ไปให้หยังบรรณโพน่ะ
ไปเป้า
เป้า เป็นไข่บ่หรือเป็นหยัง
เป็นไข่
เป็นไข่
อืม
ใส่โซ่ไว้
อืม
เป็นอะไรคือเป็นอะไรนี่
ฮะ เป็นได้ไหนเสีย
เจ้าคือได้ใส่โซ่ไว้
ฮะ
เจ้าคือได้ใส่โซ่ไว้ปะ
ใช่แล้วมันเป็นไปแล้วไปอยู่บนตุ๊บไปเช่าแล้ว
ไปบ่อยู่
นี่นะ
เอาโซ่นึงคือว่าเศร้าเลย
เช่าแล้วส่วนน่ะ พามาแต่เวียงเลย เป็นเลยนะ
กินหมูได้กินน้ำมันได้
กินหมูกินอย่างไรมันเป็นขึ้นโตย
มาแต่เวียงส่งไหนเฮาก็บ่ได้เห็นเลย เฮาเห็นแต่ในคลิปเฮาแล้วว่าเอ้าคือว่าเศร้าแหละคือว่าจบเจือไปโบสถ์งามจบเจือว่าคือมาเป็นแนวนี้บัดนี้
มาแต่เวียงกับสาวเตี้ยมาชมพ่อเพื่อนนั่นป้าค่ำเหมือนกันมึงมาหาไม่ค่อนกูว่าวะ ลงแต่รถ เอ้า
ตากระแดงคือเป็นนี่จนจ่อยจนขี้ลายตะกี้รถงามแต่ไปเข้าโบสถ์
อืม
งามไปแล้วนี่
เออแล้วเป็นหยังบัดนี้คือเป็นแนวนี้
เป็นขังจอยขังอีกแล้ว
ครั้งแล้วเจ้าจะไปหลินเจ้าหลักไปบ่ ฮะ
เพื่อนคันมาเอาออกไปสู่แบบเฮือนนี่โตนเท่าไหร่
ต้นเฮือนนะ
โตนเฮือนสองเทื่อสามเทื่อได้โตนน่ะ
โอ้เจ้ายังมาใกล้ๆพี่ก็ได้ ยังมาใกล้ๆพี่มันจะได้ยินมาใกล้ๆไปก็ได้
อย่างนั้นนั่นนะอย่ามันโดดใช่ได้
โดดใช่สะบ่
โดดถ้าคำว่ามันอยากให้มันโดดใช่ได้
บ่โดดดอกเนาะคนงามจับเจือไปสิไปโดดโลโลเลเลบ่ กินแล้วข้าวนะ
นี่เลย
กินแล้วเจ้าย่านบ่
โอ้ยมันเตรียมกับผ่ามือพวดกระแตแล้วได้
พวดเจ้าฮะ
เออ
บ่จะให้ FC เห็นนะมึงเด้อพอดีมี FC ให้มาถ่ายเพิ่นว่าคะแนนว่านั่นกะ เจ้าเคยพาไปหาหมอแล้ว
ไปกับพาเอ้ยบุญได้พาไป
หมอใด
หมอผู้ค้ำท่านหมอผู้ค้ำ
กินยาแล้วเป็นจังได
กินกันนอนจากนอนหนึ่งชึ่งชิ่งที่ได้กินกัน
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปมื้อใด
ได้เพิ่งตื่นได้ยากับมากินได้เบิดได้นะ
มันต้องกินยาต่อเนื่องได้เป็นแนวนี้นะคันถ้าสิกินยานะ
ยาวันนี้นะสักคืนนี่นะยานะ
ที่จริงคัน ไปหาหมอผู้ค้ำอยู่สวรรค์ติ
เออ
เอออยู่สวรรค์เขตก็มีแต่หมอผู้ค้ำแล้วเกี่ยวกับจิตเวชเกี่ยวกับประสาท
อืมแต่ว่าโรคจิตแต่ว่า
มาเบิ่งดูขาน่ะ เอา เวลาเพิ่นมาถ่ายอยู่คลิปไหนนั่งจับเจืองามๆเด้ออย่าเฮ็ดนั่งผู้สาวให้จับเจือนั่งตะหมอบนั่งตะหมอบดีๆอย่าไปเฮ็ดนั่งขี้ไล่เด้เขาออกในกล้องผู้บ่าวเห็นได้นั่งหายินบ่
แม่เอ้ยบุญมาจะให้เพิ่นเห็นโฉเลย
นั่งเรียบร้อยบ่หมายถึงว่า เวลาเจ้านุ่งสินนุ่งแพรหานั่งเรียบร้อยยินบ่ โฆษณานี่เนาะ
เพราะฉะนั้น เอากินเลี้ยงกินนี่ก็อยากไปนะ
โฆษณา จื้ออยู่บ่ซื้อเจ้าของน่ะ
อยู่
พี่น้องคิดฮอดอยู่ โอ้ ป้าสมัยกินหลายทยานี่มันนี่พี่น้อง
เอาหามิด ชุมเป็นกินเป็นชุมเลย มือหนึ่งหามิด
หาเม็ด
คันมันแห้งนั่นคันมันเป็นแห้งนั่นให้กิน มือหนึ่งสองคาบอันตอนเช้าตอนแรก
มื้อหนึ่งสองคาบ
อันนี้มันแห้งเป็นว่ามันแห้งเต็มร้อยนี่นะเพิ่นน่ะ
โอ้ยแห้งแล้วก็เมื่อยก็อยากนอนเลยเนาะ
เพิ่นให้กินมื้อเลยนั่นเอาวันนี้มื้อละเทื่อ
กินหลายแหละจังเมื่อยนะกินยาแล้วก็เมื่อยเด้ คนกินยาแล้วมันก็เมื่อยแล้ว
ไปกวดเพิ่นว่าโรคจิตให้กินมื้อ
บ่โฆษณาเจ้าเมื่อยบ่ ฮะ เมื่อย อยากนอนบ่ หั่นทาครีมพร้อมครีมบ่น่ะยัง
พอน
พร นี่ฮู้จักทาพรเด้
กินแตงโมกินแบบ
ครีมแตงโมฮู้จักครีมแตงโมอีก
เออละ
จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
ข้าวสามนะ
ไปฮอดแต่สวรรค์บ่ไปน่ะ
ฮอดแต่สวรรค์ห้องหมอผู้ค้ำได้ไป
ฮอดคลินิกเพิ่นให้นอนอยู่บ่
บ่ได้ให้นอน
แป้งมาให้หน่อยหนึง
กวดเพิ่นก็บ่กวดนะบ่มีอันกวดเพิ่นน่ะ
เอา ถ้า
เบิ่งเอาคือ
ไปไทยนะเขาสิกวดอยู่แต่เขาสิมียาให้กิน หูแว่วอิหยังอยู่บ่แบบเว้าลายอยู่บ่
ถูนะ
มันบอกเว้าลายว่ายังอยู่บ่เว้าลายว่ายังอยู่
เว้าอยู่ว่าเว้า
เอาเวลาจะไปหาหมอเอาไปได้ซะ
ไปรถเอ้ยบุญมื้อนั้นน่ะ
จะไปแต่มื้อใด
เฮิงเติบแล้ว
ประมาณจักมื้อฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่ง
บ่ทันฮอดนะยาก็ทันได้เบิดเพิ่นให้15มื้ออยู่บ่ก็ยังหลายเติบ้เด้
โอ
ทาครีมกับทาลายฉันแน่บ่อยู่
โอ้ยมึงนี่
ทาจนว่าเกิน
ทาจนเกินเนาะ อยากไปบ่โบสถ์โฆษณา
ไปเดี๋ยวไป
อยากไปในเช้าบ่ไปกลางค่ำกลางคืนน่ะ
ฮะ
สิเช้าบ่ไปกลางค่ำกลางคืนน่ะ
ไปโบมื้อนั้นนั่น เพิ่นกิน
กินยาเบิดจักสุดแล้วนี่ ฮอดแล้วบ่เดือนหนึ่ง
แล้วขามาแต่เวียงกันหาก็กินเบิดชองชุดชามนี่นี่แหละ
ฮอดแล้วเดือนหนึ่ง โอ้
ฮอดแล้วเนาะ
กลัวได้แต่เนาะตั้งแต่มาแต่เวียงเป็น2 เดือน3 เดือนหรอบ่
เดือนเก้าเด้เดือนเก้าเดือนคือใส่บาตรได้ชองมื้อสามมื้อก็พอดีมาเด้ มาได้เพิ่นใส่บาตรวิทย์จะบ่วิทย์ได้หาก็ใส่ได้ชองสามมื้อแล้วอ่ะ
แล้วเป็นได้จะมีตะบอดจังเป็นคืนน่ะ
เนาะอันมาแต่เวียงนะ
เออ
จักได้เพิ่นว่าโภชนาขี้ฮอดแม่เพิ่นน่ะ
เออ
<coughs> ขี้ฮอดแม่ขี้ฮอดน้องเพิ่นน่ะ
เออ
ตอนนั้น6 โมงแดงมาลัดเอาเด้อ
เพิ่นบอกเจ้าฮะ
แต่ถามอาจารย์เตี้ยอันอาจารย์เตี้ยมันเป็นที่ไหนวะ อยู่พุ่นเพิ่นไอ้ทานก็บ่นอนวะ
อืม
โอ้วุ่นวายอ่ะเพิ่นให้นอนก็บ่นอน แบบวุ่นวายไปอยู่บ้านนั่นไปอะไร
อืม
แต่มื้อนี้เพิ่นย่ามันเฮียแล้วว่ะอย่าเพิ่นไปทุกที่แน่เพิ่นให้นอนอยู่ห้องมันบ่ได้ออกมากลางคืนเด้
อืม อื
ออกมาให้น้ำบัดนี้เพิ่นบ่ให้ออก
ม อืมอืมอืม
เพิ่นบ่นะ
เคยพาไปไทยอยู่บ่
บ่ได้พาไปเทื่อ
เจ้ามีลูกมีเต้าอยู่บ่สักไปทำงานนี่
มีกับผู้นึงไปไทยกะผู้น้องผู้นี้แหละ
ได้เงินให้อยู่บ่โอนมาให้อยู่บ่
ค่าไปไทยเนี่ยก็ผากมาให้ส่งเทื่อออกบ่หลายแล้วเทื่อพันเทื่อสอง
อืม
เฮาเฮ็ดบัตรเพิ่นน่ะ ต่อบัตรด้วย
อืม
เฮาพอจะได้นะ เอาเช่าห้องก็แพงเพิ่นน่ะ
เอา เวลากินข้าวกินน้ำได้อยู่จังได๋ซะ
กินอยู่นี่นะ
จะไปนั่งใกล้บ่ได้นะเขาจะเห็นใกล้ๆกันเจ้าจะมันตีบ่
ดูตีเทื่อกันเทื่อก็ตี
ไปนั่งใกล้โรบอตีแล้วเขาอยู่ เขาจะให้ FC เห็นไปนั่งไกลๆแล้วว่าเขาถามจบเจือ ค่ะพอพาไปปัวได้ก็พาไปนะบ่แม่นสิพากันมาถ่ายไปสิมันบ่มีเกิดมันบ่ได้เกิดประโยชน์ใด เฮ็ดแต่ YouTube มาถ่ายเนาะอยากเศร้าอยากบดโซ่บ่ อยากเศร้าบ่
เศร้า
เออเอาบ่สิปลดโซ่ให้เอาบ่
เอากระแจมาไขด้วย
บ่นั่งก่อนนั่งดีๆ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 บ่ให้เรานั่งซื่อๆนั่งตะหมอบนั่งตะหมอบเด้อ
กูอ่ะน้อง
เออเซากึมสิพาไปหักษาเด้อไปบ่
ไป
อยากเศร้าบ่
ไปเศร้า
อืม กินแซ่บอยู่บ่ข้าวนะ
เจ็บอยู่
แซ่บอยู่ พี่น้องน้ำโบดคิดฮอดอยู่ได
หน่อยที่เกี่ยวเพิ่นบอกยี่ห้อนะเกี่ยวเพิ่นบอกยี่ห้อ
คิดฮอดเจ้าเนอะ คิดฮอดหั่นแหละเจ้าคือบ่ฟังความแม่ซะตะกี้น่ะ
ฮะ
คือบ่ฟังความเพิ่น
แต่ยังฟังความพาว่ายังตีเลย
เราบ่ได้ตีเจ้าดอกเนี่ยเราก็ยังไห้เห็นบ่เห็นเจ้าบ่สำบายเห็นบ่ แม่ก็ยังไห้เห็นบ่แม่เป็นทุกข์ได้ลูกบ่สำบายนะ จัก21ปีบ่
ถ้าถาม
23ปีเจ้าผัวตายดิเนาะ ผัวจะตายบ่ปะ
ไป
จักปีกว่าเจ้านะ
โอ้30ปลายเลย
เจ้าอายุเท่าใด
30ปลายแล้ว
30ปลายเท่าใด
40แล้ว
โอ้40แล้ว
อืม
เจ้านั้นมีแต่อยู่กับลูก
36 37นะ
อยู่กับลูกแล้วผู้น่ะไปทำงาน
นั่นไปทำงาน
โอ้ ตอนโฆษณาเป็นปกติเดี๋ยวโอ้ยงามเด้อพี่น้องหน้าทางดังคมผู้สำนักงามพุ่น สิพาไปปัวไปบ่
ไป
แต่บ่ได้ใส่โซ่เนาะ
ก็พืชปล่อยออกอะมันคือยันเมทันนี่นะยันเมทันในเฮือนช่วงที่กระโดดแล้ว
โดดเฮือนนะ
ชามเทื่อที่เทื่อได้โดดเฮือนน่ะ
อ๋อพี่น้องเฮือนบ่แม่นต่ำได้เฮือนระดับ3เมตร4เมตรบ่ได้เฮือนนี่ขาบ่หักบ่
จักได้จังว่ามันมีแนวบ่ได้จังว่า
เนาะ
ถึงไป
เออ
ถึงว่าเงืดอยู่
มีแนวแล้วผีสิงแล้วพาไปนะมันจังไปเนาะบ่เจ็บบ่ปวด กินยาทำมาผู้ค่ำนี่จักเทื่ออะไรเบิดนี่
เยอะข้าเอ้ยบุญพาไปกระชองเทื่อสามเทื่อเด้
บ่ไข้บ่
พอได้แต่เช้าพอนอนพอดิ่งนอนพอได้
แบบ คาสิเว้าแล้วกินแล้วมันให้นอนเนาะระงับเนาะ
อย่าระงับนะอะไรกัน
เออ
ให้ไปกินมังลุงเป็นมังไหม้มักกอกเป็นไม่ได้
เออเขาจะฟัง จะจักบอลูกอันนางล้อม แม่เรียบนะ แต่ว่านะเป็นคือแบบนางยิ้มยิ้มแต่มันก็บ่ได้ป้วงหามันหาแบบว่าสมองมันซ่ามันเบลอมันบ่กินข้าวแล้วมันนอนแล้วเขาพาไปหาหมออยู่หมุกหมออยู่หมุกแผนกจิตเวชเนาะพี่น้องโรงพยาบาลมุกดาหารเนาะเซากึมพาไป พอนางรอบนี่พาไปหาหมอนี่แหละหาหมอผู้คำนี่แหละกินแล้วมีแต่นอนไปมาหลด แห้งบ่เฮ็ดหยังมีแต่นอนมันก็มีแต่ไห้มีแต่เบลอหั่นนะมีแต่กล่อมประสาทหั่นนะ
แบบผู้ลางคนเว้าขายกับเขาวใกล้เล่าหันนะว่าผู้ลางคนก็ตายย้อนเล่าหลายคนแล้วเฒ่าได้ว่าบางยาบ่ถึก
บ่มีแต่ว่า ไปห้องหมอมุกนี่หมอจิตเวชเขาสิกวดคักเพื่อเขาเสียยามาให้ยากินมานะเศร้าโลดเป็นเนี่ยบ่ได้ยาก
นี่เอ้ยบุญพาไปก็ยังว่ากวดเบิ่งแน่ว่า นั่นว่ากินยามันก็พอสำนั่น
2 เดือนแล้วระดับ2
บดมากวดว่ะ
เดือนเสียงนี่
ยังว่าคนผู้นี้ผู้คน
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งตะหมอบนั่งตะ
โรคจิตอยู่
นอนเลยนะกินยานอนได้แบบ
หมอบ เอออ่ะนอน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  มีแต่ขะจอแหละกินเข้าไปแล้วมันระงับเนาะมันก็เลยอยากนอนนะ
นอนแล้ว
เวลาไปสมมุติไปหาหมอนี่มันป่วงอยู่บ่
มาเพิ่นไปมันรถน้ำล่างก็นั่งมีคนนั่งนั่งร่วมกันได้ถึงยามมันโหลดรถเนี่ย
เอออย่ามันโดดรถแล้วมันยากนี่เนาะ
อืม จังว่าไปนำ
โอ้ยขับไปหาหมออยู่ไทยนี่เขาเอายากินบ่คือบ้านเฮาเด้ เขาเคยไปแล้วเคยหาหมอเซาล้อม ไปแล้วเศร้าเลยนี่ฮะ
ให้ในแต่มันบ่พวกน่ะเนาะ
ตุ้ยพี่ดีงามบ่ ถึงสิบ่ป่วงก็แตกต่างกับลูกเจ้าแบบว่า คล้ายๆว่ามันเบลอไปเลยมันบ่เฮ็ดหยังอะนะมันแบบว่ามันจ่อเขาจ่อเขาบ่กินข้าวกินน้ำมันเมื่อยแล้วกินห้องหมอบ้านเฮานี่ไปสองเทื่อ ไปบ่อนเจ้าไปนี่แหละแล้วก็ไปห้องหมอลาวเวียดแล้วก็บ่เซา ต้องได้ไปหาหมอไทยเพราะหมอไทยเขาเก่งเนาะยอมรับพี่น้องเกี่ยวกับจิตเวชโรคประสาทนะนะ
เป็นโรคประสาทโรคจิตนี่นะผูกลายก็มันคิดลายก็มันอุกใจเพิ่นน่ะหมอยผูก
เออ
แล้วหมอเพิ่นบอกมาบ่ได้ผูกพากันปล่อยไปให้ไปหน้าหาคุดหาเขียดหาหยังได้หลายมื้อเติบ
เออ
ได้บัดอยากไปไปรถบัดนี้
เออ
บ่ได้พากันบอกกับป้ากับลุง
ช่
บ่ผูกก็ได้เด้บ่ได้แล้วบ่ผูก
วงเจ้าปล่อยไปนี่ได้กินอยู่บ่ยานะ
มันได้กิน
ก็กินยาอยู่
อืม
บัดนี้ผูกจักมือแล้วค่ะผูกมานี่
ย่อมสิเข้าอาทิตย์เติบแม่นี่ ผูกเลยขามานี่
มีอัน YouTube หลายๆช่องเขามาถ่ายอยู่มีใครซอยเหลือเขามาเนี่ยแหละ
ยังไม่ได้ช่วยนะยังซื้อนมซื้อหยังมาให้กินอยู่เลย
หักบุญแพ้ซอยจักคน
อืมมาเอาเงินไหนครูชิปครูเช่าเนี้ย
โอ้ บัดนี้คือจัง ไปหาหมอนี่อยู่สวรรค์นี่เพิ่นเอาเทื่อหนึ่งเท่าใด
450,000
ก็บ่แพงเนาะ
อืมก็บ่แพงของสบายเฮาบ่มีเงินเฮาบ่ได้หาเด้
แต่ ว่าบ่
เออ
450,000คะแนนมันยาถูกก็สิซอยซะดอก
เออ
มันหักพังเว้านี่ยากินเข้าไปยานี่บ่ถูกนี่พระเจ้าจะว่ามีแต่อยากนอนแม่นบ่
อืม อืม เพิ่นว่ากินยาบ่ต่อเนื่องเพิ่นว่า
เอ้า
จักต่อบ่ต่อได้บ่เนาะบางเทื่อหาเงินบ่ได้ก็เพื่อสิได้บางเทื่อก็เดือนหนึง
ก่อนหน้านั้นเด้ซะก่อนหน้านั้นนะเจ้ากินค่ะ
อืม
เจ้ากินเคยเซาอยู่บ่
เศร้าอยู่ปีกายเศร้าเลยเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำป้าอยู่ปีกายนี่
เจ้ากินได้จักมื้อเลยนี่
โอ้ หลายมื้อเติบได้สิปลายกว่ามื้อแล้วจัก
ลองเบิ่งคันสมมุติว่าเบิดยาก็ให้เจ้าไปต่ออีกเด้อ
อืม
ต่อจนครบกำหนดกับยาหมอให้หั้นนะเจ้าจะปะได้ยินบ่
อืม
ครบกำหนดโดสยาหั่นแหละ450,000 450,000มันก็บ่แพงดอก ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่เพราะว่า ถ้าสมมุติเรากินยาบ่ครบคือหมอว่าอาจสิเป็นนำคือหมอเว้า โอ้ FC กับเพิ่นก็ ผากมาอยู่เนาะกินเพิ่นก่อนสิลงมาเพิ่นก็ให้มา500บาท
อืม
FC ทางเฮาหั่นแหละ
อืม
เพิ่นเป็นคนไทยที่เวียกอยู่จีน เพิ่นให้มาถามว่าอาการน้องเป็นจังไดเพิ่นว่าเบิ่งน้องก็คือว่ามีสติสตังดีอยู่ คือบ่ได้เป็นหยังเพิ่นว่านะอาจจะแบบ ทางสมองน้อยๆถ้ากินยาต่อเนื่องน่ะสิเซา
อืม
อืม
เพิ่นถามว่า พวกถ่ายคลิปมาถามก็มีคนมาหลายบ่จักมื้อได้มาบ่ หากก็สองมื้ออันสองมื้อนี้แหละหนักว่าไปชื่อนั่นน่ะสามคนบ่เด้อ
อ
บัดบ้านนี้กับมื้อนี้แหละ
ืม อืม
หลายมื้อนี้น่ะกับบ้านนี่
อืม อืม วันนี้หันสมมุติต่อยานี่สิไปต่อยาหม้องเก่าอีกบ่หรือจั่งใด
จักแหน่เดี๋ยวก็ฟังมันแหละตัวบางเก่า มันกินก็พอซำนี้ได้บ่เนาะ
อืม เจ้าไล่มันก็คักดูจักมื้อจักเดือนแหละค่ะไปกินมานี่
โยก็แต่เดือนเก้าว่าก็แต่มาแต่เวียงพุ่นได้ชื่อน่ะ
9 9 10 11 12ห่วยมันเกือบ3เดือนพู้นแล้ว
อืม อืมกินน่ะ
3เดือนพอดี
อืม
กินยาแล้วก็นอนไปสิบ่
นอนที่แหละ คืนนี้กินตู้บึนบึนก็บ่อยากนอนในคืนนี้ได้ยินเสียงตู้
เออ
จะไปยุ้งคืนน่ะตู้เอาท่าม่วนม่วนอยู่
ค่ะสมมุติกินยาแล้วมันก็สิเมื่อย อยากนอนมันก็เมื่อยอีกกินยาพวกนี้พี่น้อย
เมื่อยแล้ว อืม นั่นเถื่อก็คือว่าสีช่อสีสบุญบ่แหละ คือไอ้บุญเพิ่นว่ามันเถื่อก็ตายเลยแล้วว่ะกินยาประเภทว่า
อืม
คนตายย้อนเล่าหลายคนแล้วว่ะ
เอ้า
เฒ่าแล้วเฒ่านั่นน่ะ
หมอค่ะบ่
อืมเฒ่าแห้งก็ได้ชั้นเลยเลยร้อยแก้ยาเป็นเพลงให้ป้าหลวงแก้ให้มื้อนั่นน่ะ
โอ้ยเพิ่นแต่งให้อันลูกนางล้อมนั่นจนว่า บุญแล้วมันบ่ตาย
อืม
หมอไทยจนเพิ่นว่าเอ้าให้กินยานี่ได้จังได๋หมอไทยเห็นยาหมอไทยยังงง
อืม
หมอไทยว่ามันแฮงโพดหมอไทยเพิ่นเบิ่งเพราะเฮาเขาพาไปปีกายเนาะ พาไปแล้วบัดนี้หั่น ก็สักคือกันได้นั่นน่ะสักแล้วก็น้ำลายปูดปากแล้วก็ แต่มีถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เป็นคล้ายๆปัญญาอ่อนคือกันแล้วก็บ่กินข้าวกินน้ำมีแต่เบอร์ หมอไทยแล้วว่าโอ้คือจัดยาไปสิให้กินแล้วว่าแฮงโพดหมอไทยเขาท้วงนะหมออันอยู่ไทยนะหมออยู่จังหวัดมุกดาหารเนี่ย หก
ผู้ป้าเคยเราเป็นเบาหวานในป่าหลวงเนาะเราเคยไปเอายาอยู่มกนั่น
อืม
เอาให้กินปะเอาลงบัดเดียวหามิดนี่ พวกอันอยู่ไทยเพิ่นก็เห็นเขาให้เราอะให้กินเทื่อละมิดเพิ่นน่ะ <laughs> อันนี้
โอ้น้องเฮ็ดจังไดเนาะ
พอลุงบัดให้กินเบิดบัดเดียวบัด เพิ่นให้ได้คันเห็นเพิ่นเห็นแล้วว่ะ
ไปไทยไปหยังก็ยากบัดนี้เนาะพี่น้องคันแน่ว่าบ่ลามโสยังว่าเออไปรักษาอยู่ไทยก็สิพาไปซะดอกเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้
อืม อืม อืม
เคยไปเคยพาเขาไปแล้วเศร้าลูกเศร้าล้อมนะตุ้ยขาวงามเดี๋ยวนี้นะไปเบิ่งโลด
ปิดอยู่อีตัวนั้นน่ะ
และยาเขาก็ให้เขาบอกว่ายานี่บ้านเฮาสละของยาแห้งโพด
อืม
เขาสิให้คนละอย่างเลยยาเขาเบิ่งยานะ
อืม
แม่ผัดแม่ตัวคนเดียวเนาะผัวก็บ่มีเนาะ
ผัวก็บ่มีอยู่คนเดียวลูกนะลูกก็ให้เป็นหน้าพ่อหาคุดหันคุดหนีไม่กินพ่อร่ำแล้ว
เจ้าแล้วบ่ฝ่าบนมือบนเว้นนะ
มันมืดเล่นนะ
โอ้เห็นแล้วก็เมื่อยใจเขาเห็นในคลิปเราตกใจเบิด ตะกี้คือบ่เป็นฮอดซำนี้คือบ่ได้เป็นซำนี้ซั่นหรอวะ
อืม เขาสิเช่าเลยเพิ่น มาถ่ายเช้านี่ก็มาถ่ายลายเขาสิไปขายข้ามเจ๊กึมบัดนี้
อืม ขายข้าวน้ำเฮา
เออ
ยังจื้อเสย
เออเขาสิไปขายข้ามเจ๊กึมเนี่ย
โอ้ เจ๊กึ่มบ่ได้ขายคำได้อีหล่ะเอ้ย
เมียบ่หวันได้เพิ่นน่ะ
ฮะ
ยาบ่
เออขายอาหารเสริมขายกาแฟความงามได้ข่อยขาย
เอาไว้กินเด้อ
โอ้จะกินอีก ปาโท
ผมตินเด้อ
เขาสิไปอยู่นำเมียไอ้หวันได้บัดนี้
โอวัลติน อ๋อ
ชื่อนักเที่ยวมาผ่ากันมามื้อหน้านะ
นางเค็มอีกโอ้นางเค็มก็อยากบาดนี้
เอื้อบุญเพิ่นว่าเพิ่นเห็นโชว์ที่เพิ่นบ่ให้เห็นโชว์เพิ่นน่ะ
โอ้ เออแม่นแม่น
ผิดกฎหมายเพิ่น
แม่น
ที่ได้มันเหยียดไปที่ได้เนาะ
แม่นกับบ่นั่งตั้งแต่นั่งตั้งแต่มือตะบิดเขานั่งถ่ายงะแข้งงะขามันก็บ่อยากงามหั้นนะ
อืม
โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดเนาะคนเดบงามๆพี่น้องเอ้ยซ้ำเฮานางงามผู้ใดเพิ่นเศร้าทรงหนึงนะ
อืม ไปพุ่นกับแม่บงมานี่กับแพงและแพงเพิ่นน่ะ
อืม
ของกินก็บ่ได้บ่อยากเพิ่นน่ะไข่เพิ่นก็ชื่อว่าอยากเฮ็ดกินเฮ็ดกินโลด
อืม
รอ ไปเฮ็ดงานยังไปนะวะไปตบไปอยู่บ้านพักเพิ่นน่ะ
อืม
อยู่บ้านพักก็ตบเสือตบแพตับตบบ่ไหวเพิ่นน่ะ
อืม
เมื่อยเพิ่น
อืม
เพิ่นพาไปเที่ยวอยู่บ่ว่าไปอยู่ไปโบสถ์บางเวียงก็ไปนำเพิ่นเพิ่นน่ะ
อืม
สาวเตี้ยอาจารย์เตี้ยน่ะเพิ่นไปส่งคืนเดียวตื่นเช้ามาเพิ่นก็ขี่ยนต์มาเพิ่นน่ะเขาขี่แม่นเราขี่ยนต์มาบ่วะ
อืม
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นจ้างพี่ยนต์มาเพิ่นน่ะสาวเตี้ยว่า
เออตอนอยากมามาแล้วก็เป็นเลย
อืมมาเลยก็เป็นเลย
ตะกี้ตะอิตะบอกก่อนหน้านั่นนะ เป็นแต่อายุจักปีเป็นแบบนี้นะ
โอ้ตะกี้เขาโรงเรียน ห้องป.3ตะกี้น่ะ
จักปี
12เอเชีย12ปีแล้ว แต่แม่งนั่นเขาเป็นเลยเป็นนั่นเลยได้
อ
แม่งอันืนั่นแล้ว
ม
อีน่า แน่นอนอันแม่นี่ได้แม่นี่นะแม่อีน่าน่ะเขาตะกี้
แม่อีน่าใส่
เอ้าแม่อีน่านี่แล้ว ใกล้เฮือนปะนวลได้ เมียแต่จันนั่นได้
เออไปทำงานฮะ
บ่ได้ไปทำงาน ไปโรงเรียนน่ะไปเข้ามันบัดนี้ไปกันแล่นพาเพื่อนไปกอดแอวแล้ว
เออแต่ไปบอนพี่ปอบเข้าแล้วเป็นมาเลย
เป็นมาเลย
โอ้
บัดมาแต่หน้าป้ามันน่ะก็ในปื้อบัดเดียวเบิ่งบัดมากลางคืนมันว่ามาใหญ่ขึ้นเฮือนว่ะ
อืม
หมาใหญ่ขึ้นเฮือนถือเพื่อนตุ่มตุ่มมึงถือยังวะ
เป็นอีก
แล้วก็มาใหญ่ขึ้นเฮือนมามีเพิ่นว่ะ แต่ก็ไปเว้าชื่อเอื้อยชื่อน้องฟังก็ว่ามามีก็ผีเห็นได้ว่ะ
บ่หักตะกี้ตั้งแต่น้อยจน ก่อนสิถือพี่ปอบเข้านี่บ่ได้เคยเป็นหยังมาก่อน
บ่เคยเป็นเบิดกติเบิด
ปกติเบิด บ่ได้เคยล้มเคยหยังบ่ได้เค
บ่ได้เคยล้ม
ยถือกระทบกับสมองหยังนี่บ่เคยบ่
บ่
แต่ว่าตอนอายุ12ปีเลยถือพี่ปอบเข้าแล้วก็เป็นมาเลย
เป็นมาเลย แบบว่าธาตุอ่อนนะว่า
ทานอ่อนเนาะนั่นนี่ตำก็สิเป็นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องแต่ส่วนหลายบ้านนอกบ้านนาเฮาก็เป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางเสากึ่ม FC เพิ่นก็บอกให้มาเบิ่งดูเป็นแนวใด คะแนนพาน้องไปรักษาได้ก็ไป ก็คิดว่าเจ้ายังบ่ได้กินยานะแต่ว่ากินยาทางด็อกเตอร์แล้วเนาะแล้วก็ คือในใจก็อยากคันพาไปไทยได้นี่เศร้าเนาะพี่น้องบัดนี้ เพราะว่ายาอยู่ไทยรักษาก็บ่คือบ้านเฮาเนาะรักษาคนละอย่างเคยพาน้องคนหนึ่งไปแล้ว
เป็นปีกายไปชื่อนั่นก็ ไปเป็นที่แล้วผูกไม่ก็ไปหลุดโฉไปก็ไป นี่เถอะไปขี่รถน้ำมาวันไปแล้วไปอัน
ไปจะได้ให้เดี๋ยวมีเพื่อนวะ
ชิโนไปน้ำเมียแล้วเพิ่นน่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมีเพื่อน
แล้วไปน้ำเมียเราอยู่ชิโน
เซโน
แล้วก็เราเอาเงินให้เธอหา60พอได้ซื้อกินเพิ่นน่ะ
<laughs> เพิ่นเอาได้
บ่าวันพอตุ้ยนุ้ยเพิ่นน่ะไอ้วันเพิ่นน่ะ
จือโอ้
ปีกายนี่ก็
โอ้ยเนาะ
ตัวสิไปใช้นั่งเนี่ยเขาสิไปดินหน้าบ่มีเนี่ยก็ซ่อนรถไปเอาจักไปใช้ล่ะบ่าวัน นั่นเถื่อกับม่านทางกับครบแล้วก็เอาเงินในเพิ่นพอซื้อกินล่ะว่ะ ไปตลอดนะล่ะว่ะ
แต่ว่ามียูทูบเบอร์หลายๆช่องเขามันยังบ่มีให้มาให้ความช่วยเหลือว่าสิพาไปปัวไปหาหมอเนาะ
บ่
ยังบ่มี โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะอยากพาน้องเต้าน้องโฆษณาไปหาหมออยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะกับ ข้าผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งอยู่เนาะ กะยินดีเด้อพี่น้องอยากให้พาน้องไปหาหมอเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนสิถามกับแม่เพิ่นว่าสิเอาจังไดต่อ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักกลุ่มหน่อยเด้อพี่น้องแล้วก็ให้เจ้าขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางเฮาในเพิ่นฝากเงินมา500บาท
ขอบใจ ขอบใจ
มันหาเงินมาบ่ หาเงินมาหานี่
แม่น500บาทเด้อไปหาหมอแม่น
500 บาทพู
ขอบใจเพิ่นดูค่ะขอบใจเป็นบ่
ได้
ใจเด้อใจ
โอ้ขอบใจอันไอ้หักเนาะทาง
ไปฮะ
แม่นทางต่างประเทศเพิ่นก็ฝากเงินมาให้เจ้า500บาทก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงเนาะ
หาเงินหาทองให้ได้มี
แม่น
ให้ร่ำให้รวย
เดี๋ยวเบิ่งต่อไปว่าสิจังใดเดี๋ยวสิปรึกษากับน้องชายก่อนว่า น้องอยากไปรักษาอยู่ไสถ้ามีอากาศถ้ามีหม่องใดรักษาเซาเนาะก็สิพาไปเพราะว่า ก็เคยเห็นทางไทยเนาะพี่น้องเป็นหนักกว่านี้ก็เซาเนาะเดี๋ยวสิปรึกษากันก่อนว่าสิเอาจังใดต่อเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องใครอยากให้ซอยเรือน้องก็ยินดีเฮาจะเป็นสะพานบุญให้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เซากึ่มกับน้อง โฆษณากับแม่เพิ่นก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
ดี มีแฮง
บ๊ายบายอีกบ๊ายบายก็เป็น